เห็นอวดบัตรอยู่นั่นแหละหมั่นไส้โชว์บัตรมาทั้งวันเนี่ยวันทั้งวันเห็นโชว์แต่บัตรเนี้ย
นี่ นี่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 มียัง <laughs> กิ๊กยังไม่มีนะสิ พี่มีแล้วพี่เลยต้องอวดหน่อย เพราะว่าบัตรใบนี้เป็นครั้งแรกที่จะเปิดให้บุคคลทั่วไปเนี่ย มีบัตรใบนี้ได้แล้ว บัตรเติมเงินสด Thailand MICE Visa Prepaid Card จาก TCEB
โอ้
หรือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ซึ่งเขาเป็นหน่วยงานรัฐ มีหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจการจัดงานของประเทศไทย ทั้งงานประชุมและงานแสดงสินค้า งานเมกะอีเวนต์รวมไปถึงเทศกาลนานาชาติ บัตรใบนี้ไม่ใช่บัตรเครดิตนะ การใช้งานแค่เติมเงินลงไปในบัตร ก็สามารถใช้ได้ทั่วโลก จ่ายค่าทางด่วนก็ได้ จ่าย MRT ก็ได้ หรือจะเป็น 7-Eleven ก็ได้
อุ้ย อุ้ยสะดวกมากเลยอะแล้วถ้าสมัครแล้วมันมีของแถมไหมคือฉันนะชอบของแถม
นี่ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย จ่ายแค่ 350 บาทนะ เขาก็จะมี Welcome Offer ให้ทันทีมากกว่า 1,500 บาท
โอ้
นี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับ e-คูปองส่วนลด Starbucks 100 บาท หรือส่วนลดพิเศษที่เซ็นทรัลและโรบินสันอีก 1,500 บาท ที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีอีกด้วยนะ ยังไม่พอ
ฮะ
ยังมีส่วนลดโรงแรมอีก ร้านอาหารบริการฝากกระเป๋าที่สนามบิน เรียกว่าคุ้มมาก ๆ เลยบัตรใบนี้ แบบนี้เลยต้องอวดไงเล่า
อุ้ยอยากมีบ้างอะอยากอวดคนอื่นเขาบ้าง
ไม่ยากเลยเข้าไปติดต่อดูรายละเอียดได้ที่ QR code ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าโทรสายด่วน 1105 ได้เลย บัตรเติมเงินสด Thailand MICE Visa Prepaid Card จาก TCEB สิทธิประโยชน์ที่ให้ได้มากกว่าที่คิด
โอ้